พุ่งมาทุกวัน พุ่งแบบนี้ตั้งแต่เล็กจนโต ไม่เคยเปลี่ยน
โอ้ย
หยุดคอย พานอะไร พานอะไร
นี่เปิดประตูปุ๊บทำหน้าไปเลยไม่รออะไรเลย
ก็อยากขึ้นแอร์ไง คุณหนูขี้ร้อน คุณหนูขี้ร้อน อ่ะคุณหนูไปรอแม่เช็ดตัวก่อน ไป เนี่ยเห็นไหมต้องเช็ดก้น
นี่ทำเป็นคุณหนูอ้วนๆ
<laughs> ป้าบอกทำไมคุณหนูอ้วนๆ
เนี่ยผมผมแก่ๆเลย
<laughs>
เนี่ยนะ
ขน
อื้อก็อื้อแล้ว
ขนทั้งนั้นน่ะอะ
ขนยาวก็ยาวเตี้ยก็เตี้ย
<laughs> ว่าลูก อ่ะเปิดแอร์ให้ลูกค่ะเดี๋ยวเช็ดตัว เดี๋ยวเราต้องไปงานศพกัน เออ ถ้าปิดร้านเร็วมา แม่จะนอนแล้ว ทำเป็นนิ่ง เอาไม่กินเหรอ ไม่กินเหรอขนมอ่ะ ไม่ได้ยินเหรอ ฟังอะไรอยู่ ดูทีวี ดูทีวีอยู่เหรอ เหรอ คิดว่าไม่กิน โอ้โห อืม คิดว่าไม่กิน อ่ะปาไปนอนรอป๊ามาต่อ อ่ะเข้าไปรอตรงไหนคะ ไป ไป เข้าไปรอข้างบนเลยอ่ะป๊าก็มา เออ ไป ใช่เหรอ ใช่ได้ยินเสียงเขาเหรอ ไม่ใช่หรอก ใช่เหรอ ถึงขนาดไปดมเลยเหรอ ไม่ใช่หรอก ป๊าขึ้นมานอนรอกับแม่ดีกว่า มา เออ เดี๋ยวเขาก็มา ช่วยเขาได้เหรอ ช่วยเขาได้เหรอ ต้องปิดไฟก่อนไหมคะ
ปิดก่อน
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แม่ปิดไฟให้ป๊าก่อน ดวงไหนก็ไม่รู้อ่ะ เอ้ย ผิด ต้องปิดหมดไหมคะ
อันไหน
แค่นี้ใช่ไหม อ่ะแล้ว ป๊าไปช่วยเขาเปล่า ไปปีนขึ้นไปกับเขาเปล่า ไปนั่งรอดีๆดีกว่าไหม ช่วยเขาไม่ได้หรอก ไฟขาวป่ะ ดูห่างดิ <laughs> ดูตูดดิ โอ้ย ช่วยอะไรก็ไม่ได้ เกะกะขวางทางเปล่าๆฮะ เกะกะขวางทางเปล่าๆ ไปนั่งอยู่เฉยๆป่ะ นั่งอยู่เฉยๆป่ะ ออกมา เหมือนปิ๊บปิ๊บไหมไม่ปิ๊บปิ๊บแล้วนะ อัน <laughs> อ่ะทักเขาหน่อยทักเขาหน่อย โอ้อย่าป้าบันไดไปเก็บก่อนลูก แล้วหนูไปนอนรอหนูไปนอนรอ หนูไปนอนรอ อืม กำลังหาที่กัดกำลังหาที่กัด <laughs> อย่าดูนะ มันกำลังหาตำแหน่งว่าจะเอาตรงไหนดี กัดตรงไหนได้อ่ะ กัดตรงไหนได้ สำรวจ หาอะไร แม่ถ่ายไม่ชอบเหรอ เออเขาอาบน้ำนานเล่นตุ๊กตาไปเถอะ เล่นตุ๊กตาไปก่อนอาบน้ำนานเข้าใจปะ เข้าใจไหมเขาอาบน้ำนานเอออย่าหลับก่อนละกัน อ่ะนอนรอไป <laughs> กัดตรงไหนวะ รำคาญแม่แม่ถ่ายคลิป เออนอนรอไปนะ นอนไม่ช่วยป๊าเก็บตุ๊กตาขนออกมาเต็มเลยอ่ะ
ห่วงกินอย่างเดียว
เออได้ยินไหมห่วงกินอย่างเดียว เออจะให้
ไม่ได้กินเหรอ
เออตุ๊กตาไม่เก็บอ่ะทำไงอ่ะ
ไม่ได้กินเหรอ
มานี่ก่อนมาให้แม่หอมก่อน มาให้แม่หอมก่อน หอมดีๆอย่าเพิ่ง อีกทีนึงยังไม่ชื่นใจขออีกทีนึงให้ชื่นใจ
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
มาให้แม่หอมอีกทีหนึ่งชื่นใจ
ได้กินไหมเนี่ยฮะ
อ่ะไปนั่งตรงไหนคะ เข้าที่ไปรอในกรง <laughs> ไปรอในคอกเอ้ยไม่ใช่ ไปรอในเต็นท์ไหม แล้วมีหอยในปากจะกินยังไงอะคะไม่หอมแล้วพอแล้ว
แค่มองตาแค่มองตา คอย คอยคอยดีๆนั่งดีๆคอยนั่งดีๆ อย่าไปชิดตัว แล้วลิ้นเลยแหลมๆออกมานะฮะ ฮะ แล้วอะไรลิ้นแหลมๆออกมา คอย
ปากนะ
ลูกคอยดีๆ เนี่ย
แม่ไม่แย่งกินหรอก
คอยดีๆอย่ายืน
นั่นไงป๊าแย่ง <laughs> ป๊าแย่งลูกกินนะเห็นไหมกลัวแต่แม่แย่งโถอาป๊า ไม่ว่าต้องกระโดดใส่ป๊า เออเออ เอาให้นอนเอาอุ้มมานอนได้แล้วพาไปนอนพาไปนอนได้แล้วพาไปนอนได้แล้วไม่เอาแล้วไม่เอานอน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  นอนนอนพาไปนอนพาไปนอนหมดเวลาหมดเวลานอนนอนพาเพลินมาหาแม่ เสร็จเสร็จเสร็จ โอ๊ยโอ๊ยนะ หยุดหยุดจูนจูนพอพอพอ เออเดี๋ยวหงายท้องเดี๋ยวหงายท้องเดี๋ยวหงายท้อง
สู้ได้เหรอ
จูนจูนจูนไม่เอาไม่เอาไม่น่ารักไม่สวยไม่สวยดูดูดูโหดร้ายจูนก่อนจูนลูกจูนลูกจูนกลับมา
พอหยุด หยุด หยุด หยุดหยุด หยุด หยุดหยุด หยุด พอหยุด หยุดหยุด
โอเค